ก็เป็นเรื่องของวันนี้กระทรวงเกษตรนะครับ ขอเสนอครม.นะครับ พิจารณาอนุมัติงบปี 68 นะครับ งบกลางวงเงิน 1,309 ล้านจุด76 ล้านบาทเศษนะครับ เพื่อดำเนินการแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ที่ติดตามต่อมาต่อเนื่องนะครับ เรื่อยมาจนได้การอนุมัติในครั้งนี้นะครับ เป็นการโครงการฟื้นฟูทั้ง2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะใช้เงินรวม 848.66 ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งจะเป็นฟื้นฟูเกษตรกรประสบอุทกภัยทางใต้ วงเงิน 461.10 ล้านบาทนะครับ โดยรายละเอียดเป็นดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการตามโครงการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาปี 67 นะครับ แต่งบประมาณดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ รวมถึงไม่ครอบคลุมในพื้นที่ทางใต้ที่เกิดปัญหานะครับ เลยได้มีการนำเสนอไปทางสปช.นะครับในคราวประชุมครั้งที่ 2/68 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 นะครับ ให้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบในกรอบวงเงินเพิ่มเติม 1,989.72 ล้านบาทนะครับ ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอ และก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนต่างๆ ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อให้การดำเนินโครงการที่เป็นไปด้วยความโปร่งใส และก็ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับเพื่อให้การช่วยเหลือของประชาชนครอบคลุมถึงพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศ รวมทั้งช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี 67 และก็สามารถฟื้นฟูและประกอบอาชีพทางเกษตรได้อย่างรวดเร็ว เกษตรจึงขออนุมัติงบกลางดังนี้นะครับทั้งรวมทั้งสิ้น 8 โครงการ 2 โครงการแรกนะครับจะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 รวมวงเงิน 848.66 ล้านบาท จะเป็นเรื่องการช่วยเหลือทางด้านข้าวนะครับ เพื่อลดการใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยของการเกษตร ลดต้นทุนการผลิตข้าวที่วงเงิน 820.21 ล้านบาทเศษนะครับ แล้วก็โครงการการส่งเสริมอาชีพด้านการประมง เลี้ยงสัตว์ในบ่อพลาสติก และในกระชังบกของกรมประมงนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านประมงนะครับ รวมในพื้นที่กว่า 30 จังหวัด ยกตัวอย่างเช่นลำพูนหรือพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติก วงเงิน 28.45 ล้านบาทนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็น 6 โครงการรวมของการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้นะครับ ปี 67 นะครับ อันที่ 1 ก็ยังเป็นเช่นเดิมครับ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของข้าวของกรมการข้าวนะครับ ส่งเสริมการเพาะปลูกแล้วก็ลดการค่าใช้จ่ายต่างๆ ในปัจจัยการผลิต ใช้วงเงิน 51.16 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นของกรมประมงนะครับ เพื่อฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยเช่นเดิมนะครับ ที่แล้วก็สร้างอาชีพต่างๆ ให้กับพี่น้องชาวประมงนะครับอีก